ที่เมืองไทยของเราก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์คนที่พลัดตกจากขบวนรถไฟเกิดขึ้นสองที่ฮะที่แรกคือที่หาดใหญ่สงขลาอีกที่หนึ่งคืออุบลราชธานีครับเสียชีวิตทั้งสองที่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูที่หาดใหญ่กันก่อนครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่ถ่ายได้เอาไว้บริเวณสถานีรถไฟหาดใหญ่ของจังหวัดสงขลาเป็นช่วงจังหวะที่ผู้เสียชีวิตครับชื่อว่าคุณคลินทองหอมอายุหกสิบสองปีพลัดตกจากรถไฟขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองสุไหงโกลกกรุงเทพครับ คือเป็นจังหวะที่รถไฟเนี่ยกำลังที่จะเคลื่อนตัวออกจากสถานีแล้วคุณคลินเนี่ยพลัดตกลงมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ ของสภ.หาดใหญ่ก็กำลังตรวจสอบการเสียชีวิตอยู่เพราะว่าดูจากการลงรถของคุณคลินเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่รูปแบบของการพุ่งลงมาข้างหน้าแต่เป็นการเอาหลังถอยหลังลงมาครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามันเป็นจังหวะที่คุณคลินเนี่ยมาส่งภรรยากำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพครับแต่ว่าระหว่างที่ส่งเนี่ยก็ขึ้นไปนั่งคุยกันบนรถไฟแล้วจังหวะที่มันมีสัญญาณว่ารถไฟจะออกเนี่ยคุณคลินตกใจฮะเพราะว่าตัวเองไม่ได้ไปด้วยมาส่งภรรยาอย่างเดียวก็เลยจะลงจากรถไฟแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่มันเร่งรีบมากรถไฟกำลังออกแล้วคุณคลินกำลังลงแล้วจังหวะลงคือหันหลังลงฮะถอยหลังลงนะฮะอาจจะเป็นจังหวะที่พลาดพอรถไฟเคลื่อนตัวคุณคลินก็เลยพลัดตกลงมาอยู่ที่รางครับรถไฟก็เลยลากร่างคุณคลินเนี่ยนะฮะไปนิดหนึ่งท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟพยายามบอกให้รถไฟคันนี้หยุดนะครับจังหวะตรงนี้เองแหละฮะที่มันเป็นจังหวะเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะฮะที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นตอนนี้กำลังไปตรวจสอบกันอยู่ฮะว่า
ครับ ครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็ติดต่อไปทางประกันนะฮะถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากรถไฟก็จะมีการช่วยเหลือตามเกณฑ์ต่อไปส่วนศพของคุณคลินครับตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดพรุตะอาผู้เตาะนะฮะอยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับแล้วก็เดี๋ยวทางสถานีรถไฟหาดใหญ่ก็จะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สงขลานะครับส่วนที่อุบลราชธานีนะครับก็มีคนถูกรถไฟทับเหมือนกันนะครับผู้เสียชีวิตนะครับคือคุณวสันต์เรืองสุขนะครับสภาพศพคุณผู้ชมฮะที่หน้าท้องก็มีรอยถูกทับด้วยล้อรถไฟเป็นรถไฟนะครับขบวนหนึ่งสี่สองนะครับก็ทับเสียชีวิตที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับพอเจ้าที่เองไปสอบถามนะครับญาติของผู้ตายก็คือเป็นพี่สาวพ
คีรับ
่สาวนะครับก็เป็นคนดูแลห้องน้ำที่สถานีรถไฟนะครับเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องชายมีอาการทางประสาทก็ต้องรับยาจากโรงพยาบาลด้วยวันที่เกิดเหตุนะครับมานั่งเล่นอยู่กับพี่สาวแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเธอบอกเธอไม่เห็นเหตุการณ์คือไม่เห็นนะครับว่าน้องถูกรถไฟทับนะครับ จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับคือตอนที่เกิดเหตุคือรถไฟเนี่ยกำลังแล่นออกจากสถานีนะครับกำลังจะไปกรุงเทพปรากฏว่าผู้ตายกระโดดขึ้นไปคว้าราวบันไดของโบกี้รถไฟนะครับก่อนที่จะพลัดลงมานะครับเสียหลักแล้วก็ตกลงมาในรางรถไฟแล้วก็ถูกรถไฟทับจนเสียชีวิตครับ
ครับ อืม ก็คือต้องระวังดีๆนะฮะบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นจังหวะเพียงแค่เสี้ยววินาที
ครับ
ก็ทำให้เสียชีวิตขึ้นมาได้